G Token น่ะรัฐบาลกำลังหลอกประชาชน
มันจับต้องไม่ได้ มันอยู่ในอากาศ
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรหนุนหลังด้วย
ครับ
เหมือนเหรียญบาทเสมือนจริง
ครับ
ก็คือพิมพ์เงินออกมาใช้นั่นเอง
ครับ
พูดกันให้ถึงที่สุด รัฐบาลกำลังปั้นเงินขึ้นมาเพื่อแจกคนละหมื่น โดยเฉพาะเฟสนี้ที่จะแจกให้กับคนอายุ
อืม
สิบหก ถึง ยี่สิบ
นี่มันก็คือการหลอกกู้เงินประชาชนนั่นแหละ เพียงแต่แค่ดัดจริตมันเรียกว่าโทเก้นเท่านั้นเอง มันเป็นแค่การเริ่มต้นน้ำจิ้มของการกู้ ห้าพัน ล้าน และไอ้ แปดแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยที่มันต้องขาดทุนเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ เพราะเขาจะเอาไปแจกให้ประชาชน
ถ้าปริมาณมันมากเกินไปเงินเฟ้อเศรษฐกิจหมุนเวียนเร็วข้าวของแพงพินาศ
ครับ ครับ ครับ
จะเป็นอาร์เจนตินาจะเป็นอะไรต่ออะไรพวกนั้นในในในประเทศที่เราเคยเห็นมีปัญหา
ครับ ครับ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งสามารถมีชีวิตรอดจนกระทั่งถึงดันพรบ Financial Hub ออกมา คราวนี้ G Token มันถูกปั้นให้เป็นเงินตราได้เลยทันที รัฐบาลก็จะปั๊มเงินเสมือนจริงจะกู้เงิน โดยไม่ต้องออกพันธบัตรละ กู้เงินโดยการออก G Token ออก G Token ออก G Token จนกระทั่งสุดท้ายเงินเสมือนจริงเนี่ยมันกลายเป็นไม่มีค่าเลยเลย มาร่วมกันถอนพิษนะครับ สามารถติดตามชมได้ทาง YouTube Watchdog Channel และ Around the World Thailand นะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่ว่าคุณผู้ชมก็จะได้รับการเตือนว่าเรากำลังถอนพิษกันอยู่ สวัสดีครับ ถอนพิษวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์จะซื้อ G Token ไหมอาจารย์
<laughs> ผมเองเป็นคนชอบซื้อพันธบัตรรัฐบาลอยู่เหมือนกัน
เพราะมันมั่นคงเหรอครับ
เพราะว่ามันมั่นคง แต่พอรัฐบาลบอก G Token แทนที่จะออกตั๋วสัญญาใช้เงินหรือทำหนังสือสัญญาว่าถ้าผมให้เงินรัฐบาลกู้
ครับ ครับ
ที่เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล
อ่า
แล้วรัฐบาลเนี่ยจะจ่ายเงินคืนผมที่มันถูกต้องตามกฎหมาย ผมเลยไม่มั่นใจ เพราะว่าเขาทุกทีมันออกตั๋วสัญญาใช้เงินถูกไหมครับ
อืม ครับ
เป็นพันธบัตรแล้วก็มีตั๋วสัญญา
อ่า ครับ
ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจนะ คราวนี้ในฐานะที่ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ย เพียงแค่ตัวเราเองอาจจะไม่มั่นใจว่าจะซื้อหรือเปล่า
ครับ
หรือเผลอๆจะไม่ซื้อ แต่ก็ต้องนั่งคิดด้วยว่ารัฐบาลนี้ทำอะไร ถึงจะไปออก G Token
อ่า
พอผมมานั่งวิเคราะห์ดูเนี่ย ก็สาวไปนั่งนึกถึงว่า รัฐบาลนี้เคยคิดจะทำอะไรแล้วไม่สำเร็จ
ไม่ใช่รัฐบาลนี้แต่นะพูดใหม่ พ่อของรัฐบาลนี้เนี่ยแหละ เป็นคนที่พูดถึงคำว่า stable coin พูดถึง digital currency
เออ
แล้วมันยังไม่สำเร็จ มันต้องสนองคุณพ่อ ถึงจะเป็นลูกกตัญญู
อันนั้นคือเบื้องหลังแต่อีตอนที่หาเสียงเนี่ย
ครับ ครับ
เศรษฐากับอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ
ประกาศว่าจะแจกเงินหมื่น
ครับ
เป็นเงินดิจิทัลหมื่นบาท
ครับ
สี่สิบห้าสิบ ล้านคนมันต้องใช้ทั้งหมดกี่แสนล้านนะ
ห้าแสนล้าน
เออ ตอนนั้นประกาศแน่นอนนะครับ จากตรงนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำ digital currency
ครับ
ก็คืออยู่ในบัญชีในระบบดิจิทัล เสร็จแล้วเขาทำไม่สำเร็จไม่ได้ศึกษามาดี ติดขัดอยู่สองสามเรื่องด้วยกัน
ครับ
คือหนึ่งผิดพระราชบัญญัติเงินตรา เพราะว่าถ้าออกเป็นเงินสกุลดิจิทัล
อืม
เป็นเงินบาทเป็นแต่เป็นดิจิทัลเนี่ยเขาออกไม่ได้ มันเป็นเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องควบคุมปริมาณเงิน
ครับ แล้วมันเป็นอำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทยตามกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย
ถูกต้องที่เขาต้องไปอำนาจจากธนาคารประเทศไทย เพราะธนาคารประเทศไทยต้องควบคุมปริมาณเงินตรา
ครับ
ถ้าปริมาณมันมากเกินไปเงินเฟ้อข้าวของแพง
ครับ ครับ
เศรษฐกิจหมุนเวียนเร็วข้าวของแพงพินาศ
ครับ ครับ
จะเป็นอาร์เจนตินาจะเป็นอะไรต่ออะไรพวกนั้นในในในประเทศที่เราเคยเห็นมีปัญหา
ครับ ครับ ครับ
ก็คือพิมพ์เงินออกมาใช้นั่นเอง
ครับ คือในทางกฎหมายทำไม่ได้ ในทางปฏิบัติก็ทำไม่ได้ เพราะว่าจะออกเงินตรามาแม้แต่เงินบาทเราเนี่ย มันต้องมีสินทรัพย์หนุนหลังอยู่ หรือ back อยู่ ไม่ใช่อาจารย์จะไปปั้นเงินในอากาศขึ้นมาเป็นเงินดิจิทัลออกมาได้
ถูกต้องถูกต้องที่คุณพูดได้สำคัญ ธนาคารแห่งประเทศไทยเลยบอกรัฐบาลว่าถ้าจะออกดิจิทัลบาท
ครับ
อย่างที่ประกาศว่าจะแจกเงินหมื่นด้วยดิจิทัล
ครับ
คุณต้องมีบาทจริงๆ
อืม
เข้าไปอยู่ข้างหลัง
ครับ
พูดง่ายว่าเก็บไว้บาทจริงๆ หนึ่งหมื่น บาท จึงออก หนึ่งหมื่น บาทเป็นดิจิทัลบาทได้
ครับ
ทีนี้รัฐบาลจะไปเอาเงินที่ไหนล่ะไอ้บาทจริงๆเนี่ยทีแรกก็นึกว่ามันง่ายๆอ่ะออกออกไปก่อน
อืม เออแค่แบบปั้นน้ำเป็นตัว แต่นี่คือปั้นอากาศเป็นเงิน
เออเออปั้นอากาศเป็นเงินให้คนเอาไปใช้ก่อน
ครับ
เท่ากับพิมพ์แบงค์พูดง่ายๆแต่พอแบงค์ชาติเบรกบอกผิดพระราชบัญญัติเงินตราสองเรื่องนี้นะ
อ่ะ ครับ
ถ้าคุณอยากจะทำคุณจะต้องมีเงินบาท back up บาทต่อบาท
ครับ
ไปไม่เป็นละหาเงินกันทีนี้
ครับ
ขณะเดียวกันไอ้ระบบที่จะใช้ในการแจกเขาบอกว่าจะแจกกับคนและ limit ด้วยว่าในหนึ่งตำบลหรือหนึ่งอำเภอเนี่ยให้ใช้ได้ภายในนั้นและใช้กับกิจการอะไรบ้าง
อืม ครับ ครับ
ซึ่งมันต้องใช้ระบบอะไร
มันต้องใช้ระบบบล็อกเชน
อืม
ซึ่งระบบมันซับซ้อนมาก การที่จะวางระบบบล็อกเชนให้มั่นคงปลอดภัยเนี่ย รัฐบาลยังไม่ได้พัฒนา พูดง่ายๆคือปัญญายังไม่ถึงขั้นนั้น
มีคนบอกว่าบล็อกเชนเนี่ยปลอดภัยแต่มันช้า
มันต้องพัฒนาให้ได้อาจารย์
เพราะว่าระบบเนี่ยเวลาทำ transaction ทีนึงเนี่ยจ่ายเงินหรือรับเงินทีเนี่ยมันนั่งรอหลายนาทีเลยแล้วซื้อขายกันมันจะไปไปได้ยังไง
ครับ อ่ะ คือถ้าพัฒนาจริงๆเอาแบบบิตคอยน์อย่างเงี้ย ระบบพัฒนาไปก้าวหนึ่งแล้วอาจารย์
อืม
มันมัน real time ได้ แต่เทคโนโลยีที่รัฐบาลกำลังทำบล็อกเชนเนี่ยมันยังไปไม่ถึงขั้นนั้น
ก็เลยหยุดชะงักไป
ครับ
เที่ยวนี้เนี่ยเข้ามามาดใหม่พูดกันให้ถึงที่สุดรัฐบาลกำลังปั้นเงินขึ้นมาเพื่อแจก คนละหมื่นโดยเฉพาะเฟสนี้ที่จะแจกให้กับคนอายุ
อืม
สิบหก ถึง ยี่สิบ ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ซึ่งจะต้องใช้เงินจำนวนหนึ่ง เขาอยากจะเอาเงินนั้นเอาไปแจก
ผมว่าเดี๋ยวขอแก้อาจารย์นิดนึงผมว่าอาจารย์ใช้คำสวยไปกำลังปั้นเงินขึ้นมาเพื่อแจกเนี่ยไม่ใช่แต่ผมว่าในที่นี้เนี่ยรัฐบาลใช้คำว่า G Token เนี่ยรัฐบาลกำลังหลอกประชาชนหลอกกู้เงินประชาชนนั่นแหละ
เขาหลอกตรงนี้สวยมากเลย คนทั่วไปจะไม่เข้าใจก็ตามเขาไป ประการที่หนึ่งเขาบอกว่า มันเหมือนกับการที่ประชาชนมาซื้อพันธบัตรรัฐบาล
ครับ
ก็คือรัฐบาลขอกู้เงิน
อ่า
แล้วแทนที่รัฐบาลจะออกตั๋วสัญญาใช้เงิน
ครับ
หรือสัญญาใช้เงินตามกฎหมาย
ครับ
ก็ออก เรียกว่า G Token หรือเรียกว่าเหรียญบาทเสมือนจริง
G Token ครับ
มันจับต้องไม่ได้ มันอยู่ในอากาศ
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรหนุนหลังด้วย
ครับ
มันก็เลยเหมือนเหรียญบาทเสมือนจริง
ครับอ่าฮะ
คนจะเข้าใจง่ายกว่า G Token มันมัน government token
คือคำว่า G Token เนี่ยจะมันดัดจริตเรียกไปอย่างนั้นแหละอย่างที่ผมบอกแล้วเพื่อหลอกคนดีรัฐบาล
เพื่อหลอกคน
พูดตรงๆก็คือหลอกว่าเป็น G Token แต่ก็คือการกู้เงินแต่ที่มันเลวร้ายกว่าการกู้เงินก็คืออาจารย์พูดคำว่าพันธบัตรเนี่ย ถ้ากู้เงินโดยออกพันธบัตรเนี่ยอย่างน้อยคำว่าพันธบัตรเรานึกถึงกระดาษที่เป็นพันธบัตรอาจจะเป็นกระดาษที่เป็นสัญญาใช้เงินหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นี่มันคือกู้เงินแล้วใช้อากาศอ่ะ
เดิมเนี่ยเป็นพันธบัตรอย่างที่คุณพูด
อืม
แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ออกเป็นพันธบัตรแล้ว แต่ว่าเขาออกเป็น
อ่า
digital form พันธบัตร
แต่มันเป็นสัญญาดิจิตอล
แต่มันเป็นสัญญาตามกฎหมายใช่ไหมครับว่ามันเป็นพันธบัตร
ครับ ครับ ครับ
และมันเป็นสัญญาใช้เงิน
ครับ
อย่างหนึ่งที่กฎหมายรองรับ
ครับ
แต่เที่ยวนี้เขาไม่ออกแล้ว
อืม
อันนี้เขาฉลาดมาก
เขาไม่ได้ฉลาดเขาดัดจริตอาจารย์
คือ คือไม่ใช่เพียงดัดจริตนะ แต่ผมคิดว่าเขาเป็นพ่อมดทางการเงิน หนึ่ง เขาอยากจะออกเหรียญที่เป็นดิจิทัล
ครับ
เหมือนเดิมที่เคยคิด
อืม
และเที่ยวนี้เรียกว่าเหรียญบาทเสมือนจริงคือ G Token
ครับ
และบอกว่าไม่ได้เป็นเงินตราแต่เป็นหลักทรัพย์
ครับ อืม
ไปขึ้นอยู่กับกลต.ที่ไปควบคุมเรื่องตลาดหลักทรัพย์
ครับ
อันนี้เป็นหลักทรัพย์ไม่เกี่ยวกับกฎหมายธนาคารแห่งประเทศไทยอันนั้นที่หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
อันที่สอง ไอ้สิ่งที่เรียก G Token หรือเหรียญบาทเสมือนจริงเนี่ยมันไม่มีจริง มันจับต้องไม่ได้ ถ้าคุณจะซื้อพันธบัตรรัฐบาล เขาก็เลยบอกว่าเขาจะให้เท่ากับซื้อเหรียญบาทเสมือนจริง
อืม ครับ
ถ้าคุณเชื่อว่าอันนี้รัฐบาลมีชื่อเสียง รัฐบาล มีความมั่นคง คุณก็ซื้อใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าคุณซื้อแล้วคุณก็ได้เหรียญบาทเสมือนจริงที่อยู่ที่ไหนไม่รู้ในอากาศ
อ่ะ
เขาเอาเงินบาทที่กู้จากประชาชน ห้าพัน ล้านเอาไปทำอะไร
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปชดเชยอย่างเพราะว่าอย่าลืมว่าปีนี้เนี่ยนะงบประมาณปีหน้าที่กำที่กำลังจะเข้าสภาเนี่ยมันจะเป็นการขาดดุลชนิดที่ทำลายสถิติประเทศไทยเลยคือขาดดุลถึง แปดแสนหกหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่ง ห้าพัน ล้านเนี่ยมันเป็นแค่การเริ่มต้นน้ำจิ้มของการกู้ ห้าพัน ล้าน และไอ้ แปดแสนหกหมื่น ล้านเนี่ย <coughs> ที่มันต้องขาดทุนเยอะแยะขนาดนั้นน่ะเพราะเขาจะเอาไปแจกให้ประชาชน
เขาบอกว่าเขากู้ ห้าพัน ล้านไม่ใช่เอาไปแจกแต่ไปใช้โครงการอื่นของรัฐบาลคุณจะว่าไง
อืม ก็มันเป็น ห้าพัน ล้านใน แปดแสนหกหมื่น ล้านอาจารย์ซึ่งมันจี๊ดเดียวเมื่อเทียบกับยอดขาดดุลทั้งหมด แล้วขาดดุลทั้งหมดเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งซึ่งเอาไปใช้ ทำโครงการอื่นๆด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นแสนล้านเนี่ยมันเอาไปใช้แจก
ถ้าผมอธิบายอย่างนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นไหม เงินที่ปกติงบประมาณเนี่ยเอาไปใช้ในโครงการที่สำคัญ
ครับ
มันมี
อ่ะ
แต่เที่ยวนี้ก็เลยโยกเงินก้อนนั้นเอาไปแจก
อืม
แล้วก็บอกว่าไอ้ที่โครงการที่สำคัญเนี่ยมันขาด
เอาไปกู้
เพราะฉะนั้นเรากู้ ห้าพัน ล้านมาใส่ไอ้โครงการที่สำคัญ
ครับ
โอ้ประชาชนก็เลยมองว่าเออมันก็ควรกู้นะเพราะว่าไอ้โครงการนี้มันสำคัญนะ
อืม
จริงๆเงินคือเงิน เขาก็โยกเงินที่มีอยู่แทนที่จะใช้ตรงนี้เอาไปแจก
ครับ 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 อืม
เพราะว่าแจกดิจิทัลบาทไม่ได้ก็แจกเงินบาทแล้วก็เลี่ยงไปว่าไอ้ไอ้โครงการนี้เอาเอาเงินกู้ ห้าพัน ล้าน
ซึ่งเป็นเงินกู้จากโทเก้นดิจิตอลมา
คราวนี้เงินกู้อย่างที่คุณพูดกู้จากประชาชนถ้าประชาชนเกิดไว้ใจรัฐบาลไม่ต้องมีสัญญา
อืม
ไม่ต้องมีตั๋วสัญญาใช้เงิน
มีแต่โทเก้น
มีแต่โทเก้น
แล้วเป็นโทเก้นที่มันจับไม่ได้ด้วยนะ มันจะโทเก้นแบบในอากาศอ่ะ
ก็กลายเป็นว่าประชาชนไปซื้อโทเก้น
ครับ
เขาใช้คำว่าซื้อโทเก้นด้วยนะ
ครับ
ประชาชนก็เลยไปซื้อโทเก้น
ครับ
รัฐบาลขายโทเก้นก็คือเงินลอยๆเหรียญบาทเสมือนจริง
ครับ ครับ
เขาก็เอาบาทจริงไปใช้ไอ้เอาเสมือนจริงไม่ให้คุณถือไว้
ครับ
และเขาก็เอาอันนั้นน่ะเข้าไปอยู่ในงบประมาณอย่างที่คุณบอกว่าโอ้แสนตอนนี้แปดแสนกว่าล้านที่ขาดดุลบักโกรกเลยก็เอาเงินนั้นไปผสม
อ่า แปดแสนหกหมื่นล้านขาดดุล ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่ะคราวนี้ คุณก็เริ่มมองเห็นแล้วว่า ผมบอกนี่คือพ่อมด
อืม
เพราะจะไปตรงๆจะแจกตรงๆเป็น digital form มาแจกไม่ได้
อาจารย์ก็เรียกสลูเฉพาะมด ผมเรียกว่านักโกหก
ผมคิดว่าเขาเขา เขา cunning มากกว่าโกหกนะเขามีลูกเล่นสูงมากเลยในทางการเงิน คุณเห็นไหมไม่ได้พูดตรงๆเลยทุกสักอย่างหนึ่ง
คือเขาเขาจะกู้เงิน เขาก็มาหลอกประชาชนว่าเป็น G Token ที่มันคือการกู้เงิน และที่บอกว่า แปดแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยเอาพูดตรงๆ ถ้าอธิบายชัดๆก็คือผลประกอบการของรัฐบาลปีหน้าเนี่ยคาดว่า จะขาดทุน แปดแสนหกหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นก็คือเอาเงินเนี่ยแหละมาชดเชยส่วนที่ตัวเองขาดทุน คือไม่มีเงินแล้วก็ยังทำการค้าขาดทุนแล้วก็ยังจะเอาเงินไปแจก
ถ้าเกิดคุณกู้เงินผมไปแล้วคำว่าคุณเนี่ยก็คือรัฐบาล
อ่า
กู้เงินผมไปแล้วโดยการบอกออกพันธบัตรรัฐบาลให้ผมไปซื้อ
อ่า
G Token หรือเหรียญบาทเสมือนจริง
อ่า อ่า
เวลาคุณคืนเงินต้นผมเนี่ยคุณจะคืนผมเป็นเงินบาทจริงๆหรือคุณจะคืนผมเป็นเหรียญบาทเสมือนจริง
มันต้องคืนเป็นเงินบาทเหรออาจารย์ เพราะไอ้เหรียญบาทเสมือนจริงหรือ G Token อะไรเนี่ย มันของหลอกลวง ไอ้ของจริงมันคือการกู้อาจารย์นั่นแหละ
อ่าแต่ถ้าเขาเขายังไม่บอกนะขณะนี้ว่าเขาจะคืนแบบไหน
ใช่
ประการที่สองดอกเบี้ยที่เขาจะจ่ายให้ผมทุกสามเดือนหรือทุกหกเดือนก็ตามตามที่กำหนด
อ่า ครับ
เขาจะจ่ายเป็นเหรียญบาทเสมือนจริงหรือเปล่า
มันไม่ได้หรอก ก็ต้องจ่ายเป็นเงินบาทแหละ เพราะเหรียญบาทเสมือนจริงมันเอาไปใช้ไม่ได้
อ่า อ่าแต่ถ้าเขาเกิด ทะลึ่ง
อ่า
ในเมื่อคุณรับ G Token หรือเหรียญบาทเสมือนจริงไปแล้วจำนวนหนึ่ง
อืม ครับ
ก็ขอให้ดอกเบี้ยเป็นเหรียญบาทเสมือนจริงสมทบเข้าไปด้วยตรงนั้น
มันก็เป็นไปได้นะอาจารย์ เพราะว่า <coughs> ตอนเนี้ยไอ้ G Token ของเขาเนี่ยมันคือโทเก้นในอากาศ มันยังไม่ได้เป็น currency มันก็คือหลอกเอาเงินกู้อาจารย์เข้ามานั่นแหละ แต่จากนี้ไปจนถึงกว่าที่อาจารย์จะเริ่มได้ดอกเบี้ย สมมติตีถ้าให้ดอกเบี้ยทุกหกเดือน อาจารย์อย่าลืมว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมรองรับกฎเอากฎหมายเตรียมกฎหมายรองรับ การออก Digital Currency แล้วนะ ไอ้กฎหมายที่เรียกว่า Financial Hub หรือศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยมันไปตัดอำนาจหน้าที่หลายอย่างของ ธนาคารแห่งประเทศไทยเลย และที่สำคัญมันไปทำให้รัฐบาลเนี่ยมีอำนาจในการ ปั้นเงินในอากาศขึ้นมาเป็นเงินดิจิทัลได้ เพราะฉะนั้น ภายในหกเดือนถ้าเขาออกกฎหมายฉบับนี้สำเร็จเนี่ย ไอ้ G Token ของอาจารย์มันก็อาจจะกลายเป็นเงินตราซึ่งสามารถใช้ชำระสินค้าและบริการและหนี้สินได้
ประเด็นที่ เขาอาจจะเอาไอ้เหรียญบาทเสมือนจริงไปใช้ สินค้าและบริการ เป็นตัวที่ผมเป็นห่วง เพราะอะไร เพราะตอนนี้เขาบอกว่าถ้าคุณให้รัฐบาลกู้และก็ให้เหรียญบาทเสมือนจริงหรือ G Token ไว้
ครับ ครับ
คุณสามารถจะขายได้
ครับ
มันจะมีตลาดรองตลาดที่เขารองรับ
ครับ
ในการซื้อขาย
ครับ
และค่าเงินเหรียญบาทเสมือนจริงนี้อาจจะขึ้นหรืออาจจะลง
อืม
ก็แล้วแต่ demand supply
ครับ
ของไอ้ไอ้ไอ้ตลาด
ใช่
ตลาดถูกไหมครับ
ครับ
เสร็จแล้วตรงเนี้ย ถ้าเกิดมีคนบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นผมเอาไปใช้หนี้ ถ้ามีคนยอมรับผมจะใช้ชำระหนี้เพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
ต่อไปเขาก็มาขายได้ในตลาดรอง หรือผมเอาไปซื้อสินค้า
ครับ
หรือมาเที่ยวบริษัททัวร์คุณผมจ่าย G Token หรือเหรียญบาทเสมือนจริงเพราะคุณก็เอามาขายได้ในตลาดรอง คุณจะรับไหมถ้าคุณทำบริษัททัวร์อยู่เนี่ยแล้ว คนที่มาซื้อจะไปท่องเที่ยวกับคุณแทนที่คุณจะเอาบาทจริงเขาจะเอาเหรียญบาทเสมือนจริงมาให้คุณ
ไม่รับถ้ามันยังไม่มีสถานะเป็น Currency หรือเป็นเงิน
แต่ถ้าเกิดมีคนรับเพราะเหตุว่าตลาดเนี่ยมันซื้อขายกันได้
อืม
คุณก็ไปขาย
แต่เมื่อนั้นเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นเงินแล้วไงอาจารย์
อ่าถ้าคุณฉลาดคุณก็ไม่รับ
ครับ
แต่ถ้าคุณไปเชื่อรัฐบาล
ครับ
ตั้งแต่คนหลงไปเชื่อตั้งแต่ตอนที่ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรือไปเริ่มต้นเลยเอาเงินบาทจริง
ไปซื้อ ครับ ไปซื้อ G Token
ไปซื้อเงินเงินบาทเสมือนจริง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอันนี้ก็จะมีคนเชื่อต่อว่าเออเพราะรัฐบาลคำว่ารัฐบาลเนี่ยมันไม่ใช่รัฐบาลอุ้งอิงเท่านั้นรัฐบาลไหนมันก็ต้องมาใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเชื่ออันนี้ก็เลยกลายเป็นเงินไปเรียบร้อยไหม
ครับใช่
ในที่สุด อันนี้จะผิดพระราชบัญญัติเงินตราไหม
มันจะผิด ผมถึงได้บอกอาจารย์ไงว่าหลังจากออก G Token ไปแล้วเนี่ยเขาถึงต้องเร่งดัน ตัดอำนาจในเรื่องของการออกเงินตราจากอำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทยให้มากลายเป็นอำนาจของ รัฐบาลซะ
ถ้าเป็นอำนาจของรัฐบาลแล้วคุณกลัวอะไร
กลัวรัฐบาลปั๊มเงินมั่วสิอาจารย์
อืม
เกิดรัฐบาลคือตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจะออกเงินตราออกมาเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวัง มีทองคำหนุนหลัง มีเงินสำรองหนุนหลังอยู่ เงินบาทมันก็จะ มีเสถียรภาพเพราะมีความน่าเชื่อถือ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ตัดอำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วให้รัฐบาลมีอำนาจในการออก แล้วเป็นรัฐบาลที่ พ่อเอาแต่เอาแต่ใจตัวเองเนี่ย มันก็จะปั๊มเงินออกมากันเยอะแยะเต็มไปหมดในขณะที่ไม่มีอะไร back up หนุนหลัง สุดท้ายเนี่ยพอมันไม่มีอะไร back up หนุนหลังความเชื่อถือมันก็ลด ไอ้เงินที่บอกว่าเป็นเงินดิจิตอลเนี่ยมูลค่าเมื่อไม่มีหนุนหลังมันก็กลายเป็น มันคราวนี้มันยิ่งกว่าเดิมเราพูดว่าเงินบาทมูลค่ากลายเป็นกระดาษเนี่ยคราวนี้มันกลายเป็นอากาศเลยอ่ะเพราะว่า เมื่อไม่มีใครเชื่อถือสุดท้าย
จบ
มันก็ไม่มีค่า
ประเทศจบ
จบล้มจมล้มจม
อ้าว ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะเถียงคุณ
อืม
ทุกวันนี้คุณไปเชื่อธนาคารประเทศไทยเจ้าเดียวได้ไงทำไมคุณไม่เชื่อผมผมเป็นรัฐบาล
ผมไม่
คุณไปเชื่อธนาคารประเทศไทยได้ไงทำไมไม่เชื่อกระทรวงคลังที่ดูแลทำไมถึงไปเชื่อธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้น
ทำอะไรก็ตามเนี่ยมันมี <coughs> กฎหมายควบคุมรองรับแล้วก็ต้องสร้างความเชื่อถือให้กับในฐานะของการที่เป็นธนาคารกลาง แต่ในขณะที่รัฐบาลเป็นนักการเมืองซึ่งหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาแล้วแต่ละคนนักการเมืองที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยแต่ละคนเข้ามาไม่ได้มาเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ของชาติเลยแต่ละคนผม เกือบจะพูดได้ว่าแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักการเมืองที่เป็นรัฐบาลในปัจจุบันนี้เนี่ย
คุณคุณพูดเนี่ยมันก็ตรงความจริงว่าตอนนี้เนี่ยนักการเมืองมันมีปัญหาแต่พูดในหลักการก่อน ผมเห็นด้วยกับคุณนะว่า
อืม
ถ้าเรื่องการเงินทั้งหลายเรื่องการพิมพ์แบงก์มาอยู่กับรัฐบาลด้วย
อืม
ตกลงรัฐบาลคุมทั้งนโยบายการคลังและนโยบายการเงินทั้งหมด
ครับ ครับ
มันไม่มีคานและดุลกันเลย
ครับ
และขณะเดียวกันถ้าอยู่ที่อีกหน่วยหนึ่งที่เป็นอิสระ
ครับ
ทำผิดทำถูกรัฐบาลยังเล่นงานได้
ครับ
จริงเปล่า เพราะรัฐบาลยังคุมแบงก์ชาติอยู่ส่วนหนึ่งและมีการปลดผู้ว่าแบงก์ชาติก็ได้
ครับ ครับ ครับ
กลายเป็นว่ากระทรวงการคลังไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็ตาม มีอำนาจคุมเศรษฐกิจไปเสียทั้งหมดเลย
อืม ครับ
เพราะนโยบายที่เกี่ยวกับ real sector ก็คือนโยบายที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินของรัฐบาล การการลงทุนหรืออะไรก็ตามอยู่ที่รัฐบาล
อืม ครับ
และยังจะไปพิมพ์แบงก์ยังจะไปลดดอกเบี้ย หรือจะไปเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นด้วย
ครับ
โอ้โห ประเทศมันก็พินาศสิครับ ถ้ามีถ้าทำผิดพลาด
อืม
เพราะว่าเดินขาเดียวเลย
ครับ
ทุกอย่างมารวมอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาละผมเห็นด้วยคุณว่า เรื่องนี้ถ้ารัฐบาลเข้าไปพิมพ์เงินได้ หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้และตอนนี้มีแนวโน้มอยากจะ
ครับ
overrule หรืออยากจะกันธนาคารแห่งประเทศไทยออกไป
อา ครับ
และเที่ยวนี้ที่บอกว่า G Token หรือเหรียญบาทเสมือนจริงเนี่ยมันเป็นเทคนิคในการที่คล้ายๆกับว่าจะออกเงินโดยที่
อืม
ลบบทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ ตอนนี้ผมอยากจะเตือนอาจารย์ เพราะผมรู้ว่าอาจารย์ชอบดอกเบี้ยสูงๆ <coughs> แล้วพอออก G Token เดี๋ยวอาจารย์ก็ไปหลวมตัวซื้อ จะเตือนอาจารย์คือว่าเมื่อกี้อาจารย์พูดเองว่ายังไม่รู้เลยว่าเขาจะคืนเงินในรูปแบบไหน ใช่ไหมอาจารย์ จะคืนเป็นเงินบาทหรือจะคืนเป็นโทเค็นก็ไม่รู้ แต่ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งสามารถมีชีวิตรอดจนกระทั่งถึงดันพรบ Financial Hub ออกมาที่ผมพูดถึงเรื่องนี้บ่อยเนี่ยเพราะผมเป็นห่วง เมื่อไหร่ก็ตามที่พรบ Financial Hub หรือพรบศูนย์กลางทางการเงินออกมาเนี่ยอำนาจในการออกเงินเนี่ยมันเป็นของรัฐบาล จริงๆก็คือการกู้เงินแต่หลอกลวงว่าออกเป็นรูปแบบของ G Token แต่พอสมมุติว่าผ่านไปสมมติพันธบัตรมีอายุกี่ปีอาจารย์
ห้าปี
ห้าปี กว่าจะถึงเวลาที่มันจะถึงห้าปีเนี่ยพรบการเงินมันออกมาแล้วล่ะ ห้าหก เดือนมันก็ออกแล้วถ้ารัฐบาลนี้ยังมีชีวิตอยู่ พอพรบการเงินมาออกปุ๊บเนี่ยคราวนี้ G Token มันถูกปั้นให้เป็นเงินตราได้เลยทันที เพราะฉะนั้นไอ้ตอนครบห้าปีเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่ต้องใช้อาจารย์เป็นเงินสดเขาใช้อาจารย์คืน เป็นเงินเสมือนจริง คราวนี้เนี่ยรัฐบาลก็จะปั๊มเงินเสมือนจริงจะกู้เงินโดยไม่ต้องออกพันธบัตรละกู้เงินโดยการออก G Token ออก G Token ออก G Token จนกระทั่งมันเลอะเทอะเปอะไปหมดจนกระทั่งสุดท้ายเงินเสมือนจริงเนี่ยมันกลายเป็นไม่มีค่าเลยเลยเพราะว่ารัฐบาลพอเงินขาดดุลก็ไม่ต้องมานั่งกู้เงินปีหน้าขาดทุนปีนี้ขาดทุน แปดแสนหกหมื่น ล้านปีหน้าขาดทุนล้านล้านก็เหอะก็ไม่ต้องกู้เงินก็ก
ก็ปั๊มเงินออก็มา
ปั๊ม G Token ออกมาเพื่อมาชดเชยการขาดดุล
แต่ทำไมพอมีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับ Financial Hub หรือศูนย์กลางทางการเงินแล้วเนี่ย
ครับ
มันไปช่วยหนุนยังไง
มันทำให้การออก Digital Currency เนี่ย ออกได้โดยรัฐบาลไงอาจารย์ไม่ได้ออกได้โดยช่วงนั้น
ทำไมอ่ะ
เพราะเดิมเนี่ยมันเป็นมันมองว่ามันเป็นเงินตรา
เออ
มันจะต้องออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทย
ใช่
แต่พรบศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยมันงดเว้นในเรื่องนี้ รัฐบาลมีอำนาจในการออกเงิน digital currency ได้
ในพรบศูนย์กลางทางการเงิน
ในพรบศูนย์กลางทางการเงิน
บอกให้รัฐบาลมีอำนาจในการออก digital currency
ใช่
แล้วก็เลยคว้าเอาอันนี้เข้ามาสวมว่าอันนี้เป็น
ให้อำนาจ
digital currency ประเภทหนึ่ง
ใช่ เพราะเขาเรียกว่า G Token อยู่แล้วตั้งแต่แรก
อืม
จุดประสงค์พอมันใช้คำอย่างนี้เนี่ย มันคนก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเป็น Digital Currency
ผมจะเถียงแทนรัฐบาล
ครับ
ถ้าเขาบอกว่า ไอ้ศูนย์กลางทางการเงินนั้นกันไว้แต่เฉพาะ ไม่เกี่ยวข้องกับภายในแต่เป็นเรื่องของกิจการ transaction ที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
นอกประเทศเท่านั้น
ครับ
ธนาคารก็จะต้องเป็นธนาคารที่ไม่พันกับภายในประเทศหรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ในในใน
อ่า
Financial Hub เนี่ยจะต้องไม่เกี่ยวกับในประเทศ
เป็นธุรกิจที่เป็นต่างชาติมามาดำเนินการในเมืองไทยใช่ไหมอาจารย์
เออเออ เออเออเออคุณจะว่าไง
มันก็เหมือนอาจารย์ออก currency ใหม่แล้วให้ใช้ในวงนั้นเนี่ย แต่มันเอามาแลกเปลี่ยนในวงนี้ได้ไหมล่ะ เหมือนเงิน เงินปอนด์เนี่ยใช้ในอังกฤษเท่านั้น แต่อาจารย์เข้ามาเมืองไทยอาจารย์แลกเงินปอนด์เป็นเงินบาทได้ปะ
อืมอืม
เพราะมันก็เหมือนกันว่าอาจารย์จะออกเงินที่ไหนเนี่ยมันก็คือเงิน
นี่มันยิ่งกว่าพ่อมดการเงินนะถ้าดูทั้งหมดแบบนี้
ผมไม่แน่ใจวิธีการเนี้ย รัฐบาลหรือมิจฉาชีพเก่งกว่ากัน
<laughs> แต่คุณสังเกตดูไหมว่า
ครับ
คราวที่เขาจะออกไอ้เหรียญบาทเสมือนจริงที่เรียก G Token เนี่ย
ครับ
นักการเมืองไม่ออกหน้าเลยนะ เขาให้
ข้าราชการ
ข้าราชการสามสี่ คนไปยืนอธิบายเห็นไหมเออ
ใช่ แล้วผมก็งงมากเลยเขาเรียกสำนักนโยบายหนี้สาธารณะใช่ไหมอาจารย์
เออเป็นคนมาออกมาคนอธิบาย
ออกมาแล้วมาบอกว่าการออก G Token เนี่ย ไม่เกี่ยวกับหนี้สาธารณะ เฮ้ย คุณเป็นผอ.สำนักหนี้สาธารณะนะ
เออ
แล้วการกู้เงินไม่เกี่ยวกับหนี้สาธารณะ จริงเหรออาจารย์
อืม
จะบ้าเหรอ การกู้เงินมันต้องเกี่ยวกับหนี้สาธารณะอยู่แล้วสิ
มันทำให้รัฐบาลเป็นหนี้ประชาชนที่เป็นหนี้ต่อสาธารณะโดยประชาชนเป็นเจ้าหนี้
ใช่ ใช่ เพราะมันต้องมันก็คือหนี้สาธารณะแล้ว
แล้วถ้าไม่เกี่ยวแล้วผอ.หนี้สาธารณะมามายืนทำไม
เออ แล้วมาแล้วดันมาพูดด้วยว่าไม่เกี่ยวกับหนี้สาธารณะ
แล้วคุณมาทำไม
ผมเข้าใจนะว่าเขาพยายามจะพูดเพื่อ เพื่อช่วยรัฐบาลไงให้มีความชอบธรรมในการออกไอ้สิ่งที่เรียกว่า G Token เนี่ย
แล้วถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณไม่ออกเนี่ยคุณจะบอกรัฐมนตรีคนไหนบอกว่าเฮ้ยคุณมามาออกเองก็แล้วกัน
ผมว่าผมก็จะบอกกับรัฐมนตรีแหละอาจารย์ว่าผมมาออกได้แต่ผมต้องพูดในสิ่งที่เป็นความเป็นจริงนะ ผมต้องซื่อสัตย์ในวิชาชีพตัวเอง ผมเป็นข้าราชการ ผมพูดโกหกไม่ได้ ผมจะบอกว่าการออก G Token ไม่เกี่ยวกับหนี้สาธารณะ เอาพูดราวกับไม่ได้เป็นการกู้เงิน มันคือการกู้เงิน แล้วพอมาพอเป็นการกู้เงินของรัฐบาล มันคือหนี้สาธารณะ
ค่อนข้างจะเห็นใจ ข้าราชการนะ รัฐมนตรีเนี่ย ภาพเขาออกมาทีไรเนี่ยคนมันไม่ไว้ใจ นี่พูดตรงๆไม่ว่าจะเป็นคุณเผ่าภูมิ
ครับ
รัฐมนตรีเผ่าภูมิเนี่ยเป็นคนดันมาตั้งแต่ต้นเลยไอ้แจกเงินดิจิทัล อะไรก็แล้วแต่แล้วก็พอแจกเงินแล้วมันจะมีอะไร
อืม
มันจะมีพายุหมุนกี่รอบเลยนะ <laughs> อันนั้นแหละฝีมือเผ่าภูมิทั้งหมดเลยล่ะ
<laughs> เออ
และรวมทั้งเรื่องพวกนี้ผมเชื่อว่าเผ่าภูมิเนี่ยจะรู้เรื่องดี แต่เวลามันออกมาแล้วเนี่ยคนมันเริ่ม
เขารู้เรื่องดี แต่เขาพูดอะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้เกิดผลเลย มันเอาพูดง่ายๆคือมันหมดความน่าเชื่อถือในประชาประชาชนไปแล้ว
ทำไมไม่ให้ตัวรัฐมนตรีพิชัยมาพูดล่ะ
อาจารย์ ว่ามีความน่าเชื่อถือไหมล่ะ
อืม
ข้าราชการเนี่ยฮะที่เป็น <coughs> อาชีพประจำคือรัฐมนตรีมาแล้วก็ไป แต่ข้าราชการยังอยู่ ข้าราชการบางคนอาจจะเกษียณแต่ก็ ก็ยังอยู่อีกระยะเวลาหนึ่งแล้วก็รับราชการมาสี่สิบห้าสิบปีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีความน่าเชื่อถือ แต่ตัวเองก็ต้องเคารพในอาชีพตัวเองนะ
แล้วคุณไม่เห็นใจเขาบ้างเหรอว่า เขาเมื่อมาอยู่กับรัฐบาลนี้เขาก็ต้อง อะไรที่พอทำได้เขาก็ทำทำไป
ก็อะไรที่พอทำได้ก็ทำไป แต่อะไรที่มันไม่ถูกต้อง มันไม่ควรจะเป็นอะไรที่พอทำได้
คุณว่าในที่สุดจะคุกไหม
สุดท้ายมันก็ที่ผ่านมาอาจารย์เห็นข้าราชการที่ไปเกี่ยวพันกับระบอบทักษิณเนี่ยก็คุกไปตั้งกี่คนแล้วล่ะอาจารย์
มันมีประเด็นทางกฎหมายอีกประเด็นหนึ่งเรื่องที่เขาไปออกไอ้เหรียญบาทเสมือนจริงเพื่อที่จะเป็นเหมือนสัญญาการกู้เงิน
ครับ
กับพันธบัตรรัฐบาลที่คนมาซื้อพันธบัตรและออก
ครับ
G Token ให้
ครับ
ตามพระราชบัญญัติเนี่ยมันระบุไว้นะครับมาตราสิบการกู้เงินตามพระราชบัญญัตินี้จะทำเป็นสัญญาหรือออกตราสารหนี้
อืม
หรือวิธีการอื่นใดก็ได้ทั้งนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติกฎหมายบอกหรือวิธีอื่นใดก็ได้ตามที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติแล้ว
ออกมาเป็นโทเก้น
เออว่าออกเป็น G Token หรือเหรียญบาทเสมือนจริง
ครับ
เขาบอกเขาทำตามกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นเขาปลอดภัยนักกฎหมายหรือ คุณธีรชัยผมคิดว่าหยิบประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
คำว่าหรือออกตราสารหนี้หรือวิธีการอื่นใดก็ได้ทั้งนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ
ครับ
ต้องดูว่าเจตนารมณ์ของวิธีการอื่นใดก็ได้คืออะไร
อืม
ไม่ใช่วิธีการอื่นใดก็ได้คุณจะไปหยิบอะไรก็ได้ในโลกนี้
อืม
เพราะโลกในสมัยที่ออกพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังไม่มี digital currency
ครับ
ยังไม่มีไอ้ไอ้ไอ้ G Token ยังไม่มีไอ้ระบบดิจิทัลทั้งหลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าอื่นใดก็ได้ก็ต้องก็ต้องอยู่ภายใต้ สภาวะหรือ หรือสิ่งที่จะตีความได้ในสมัยนั้น
อ่า
โอ้โหการเวลาผ่านมาคุณไปหยิบอะไรก็ได้งั้นเหรอ
ครับ
ที่จะออกมาแทนตราสารหนี้
ครับ